เหรอหรือยังไง นะพ่อเป็น เจ้าของบ้าน ครับ อ่ะแล้วพ่อพ่อรู้ได้ไงอ่ะใช่ไหมครับ
ครับ
อืม นี่ให้เขาเล่นเจ้าบ้านโอเค ได้แล้วสี่คนพ่อรู้จักชื่อไหมชื่ออะไรบ้าง เอาจริงๆเอาจริงๆเราคุยกันเปิดอกเอาจริงๆพ่อเอาจริงๆครับพ่อพ่อ
แต่ ชื่อเล่นชื่อเอกชื่อช้าง
อ่า บ้านอยู่ไหนครับ เอาจริงๆเอาจริงๆ ผมแค่อยากได้รายละเอียด
บ่ บ้านไห้ครับ
บ้านให้ บ้านให้ตรงไหนวะ
มันไล่
บ้านไร่นาน้อยอ่ะ
ครับ
อ๋อ
ผมหมู่บ้านไห้ครับ
โอเค ได้โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอจดชื่อในกระดาษหน่อยนะขอชื่อรายละเอียดหน่อย
มีผู้มาแจ้งความข่มขู่ด้วยแบบชื่อเอกนรีแบบประชาชนสอบแล้ว
โน้ตโน้ต
ผ้าปู เดี๋ยวผ้าปูผ้าปู
เอาไปสิ สี่ตัว
เพราะว่าผู้เป็น สมาชิกของท่านก็นะครับถ้าจะได้จะได้ก็เดี๋ยวสักกับผมชื่อเบอร์โทรไว้นะครับเนาะผมเพิ่งเตรียม หัวไปทุกคนทุกแห่งถ้าท่านไปใช้บริการที่ไหนนะครับมาว่าจะไปบนห้างก็ดีเซเว่นก็ดี